ทุกคน วันนี้พบกับยายดาวพาเพลิน วันนี้ยายดาวจะพาไปเที่ยวเที่ยวอะไรเปล่า เที่ยวมูล หาดทรายมูล
หมู
อุปกรณ์ ครบเตรียมพร้อมครบ อุปกรณ์ ไป ไปกันเลย
ไปกั
ไปกัน
ไปกัน
น
โอ้ยพี่น้อง มาท่านในถึงไหนอยู่ มาจิมาเพิ่มลมรถแม่พี่น้อง โอ้ยยางแตกโอยตาเหล็กก้อย โอ้โอ้โอ้ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
ขอบคุณ
พอดีว่าซาเล้งยางแตกนะคะทุกคนเลยเปลี่ยนรถ
นะ แต่ เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนโชเฟอร์
ไปไหนกัน
ไปตกปลาครับ
ไปกันเล
โอ้ไปเล
ไปกันเล
ย
ย
ยเล่นหาดจ้าหาดจ้า
งูจักเอาชุดมานำอยู่
อันนี้เป็นแบบว่าฉีดเห็น <laughs> ลมเลยลมเย็นเย็น
สุด
ลมเย็น ลมเย็นมาก
พอจำให้อุ้ยพังหมดแล้ว
ลมเย็นเย็นมากเลย
แล้ว
อุ้ยลมแรงทั้งลมทั้งแบบโอ้โหเย็นสดชื่นนะทุกคน มามาค่ะมาค่ะหาดสวยน้ำใส จ้าทุกคน เรามาถึงหาดแล้ว เห็นไหม สวยไหมคะสวยไหม ดูดูดูสวย แล้วจะ ลงเล่นน้ำให้ดูนะคะทุกคน
ปูกัน บู <laughs> ไหว
ไหนๆเราก็มาแล้วนะ เราจะลองงมหอยดูนะทุกคนเผื่อเราจะได้หอยไปกินกับส้มตำตอนเที่ยง เอายายมากับยายนะยายอุ
ใช
ยายอุได้หอยไหม
่ ไม่มี
อุ๊ย
มันไม่ได้เลย
ทำไมล่ะ
ไม่รู้
อุ๊ย
มันดูว่า
เป๋า หลานเป๋าหลานเป๋าโยนห่วงยางมาให้ยายสิ
ไหน
นั่นน่ะห่วงยางอ่ะ
ไอ้เหรอ
โยนมาเอา
เออ อันนี้เหรือ
โยนมา
อันนี้เหรือ
อะ
อันนี้หรือ โอ
เอามาให้ยายอุเล่นโดยเฉพาะนะคะทุกคน
้ ไม่ได้ค่ะแบบนี้มันเอาไม่ขึ้นหรอกค่ะ
ไป
เนี่ยแบบนี้มันลอยไม่ได้หรอกค่ะ
เล่นน้ำ มาเล่นน้ำกัน จองกัน
โอ้ อ่ะเฮ้ย
คิดว่าตะลึก
ร้านไม่สน
ทำไมไม่สนล่ะ ไปกันเลย ดูถ่ายเดี๋ยวก่อน ไปเอ้ย เอ้ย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 ไม่
ไม่ต้องแล้ว
ครับไม่ต้องแล้วไป
ไหนบอกว่าจะดู
ไหนมาจะดูอย่า วิ่งมาให้ไกลคน มองทางขวางขวางวิ่งมาตั้งนานชีวิต
ไป
เอาโย
เปลี่ยนทาง
เปลี่ยนท่า
น้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วไปถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้อง <laughs> ไปน้ำ
หลังจากที่เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคน
ฉันอยู่ ยาว
โอ้ยหอน
ต่อไปเราก็จะมา ตำส้มกันนะคะ ตำส้ม
มัน
เตรียมมะละกอ ใส่พริกลงไป พริกลงไปกระเทียม ตำเลยค่ะ
นั่นเนี่ย ที่ ถูรถ
ใส่หลายเสบหลายจ้าทุกคน
โอเท้
โอ แล้วก็ตำกงเร่งกงเร่งจ้าทุกคน
ว่าเขียบตา มันหลดลงไป
ใส่บักละใส่
ไม่
โอ้ยโอ้ยมันจะเกินไปพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
กระตำ
ต่อไปนี้จะได้กินอาหารอร่อยส้มโอ้ยมีลิขสิทธิ์ไหม
ตำอยู่ มูลของแท้เลยนะคะทุกคนอยู่หาดของแท้เลยนะคะเนี่ย
ปลาดุกก็ขายเบิดเตะ
นี่ค่ะดูวิวดูฉากก่อนเอาออกตีล่ะ
โอ้ย อึ้งลึงเลย
เอ๊ เสร็จแล้วเอาซิมซิมซิมเบิงซิมเบิง
ซิมซิม ซิมเบิงซิมเบิง
อร่อยไหม มันชิมเหรอ
อุ้ยน้ำลายแตกซิมเนี่ย ร้อยด้วยนะคะทุกคนเป็นไงมั่ง
อุ้ย ปวดใจปานปาน
เอ้ย
ฝากกด ไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาแล้วจะทำอีกนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ แซ่บแซ่บ บ๊ายบาย